สาวงามพิจิตรหน้าพิชวนมอง ไอ้หนุ่มวังทองหลงมองสาวเมืองพิจิตร เพียงตาสบตา ยิ่งพาหัวใจให้คลิก อยากบอกรักเธออยากเจอยอดมิตรอยากฝากชีวิตอยากคิดหมายปอง
สวัสดีครับ เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าสวัสดีพี่ๆนาสายบันเทิงทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ก็มีสินค้ามือสองสภาพสวย มาอัปเดตมารีวิวให้กับพี่ๆน้าได้รับชมกันในคลิปนี้นะครับผม ก็มีตัวมิกเซอร์นะครับผมขนาด 16 ช่องไมค์ ของ YAMAHA นะครับผม YAMAHA ct160s ตัวนี้สภาพ สวยนะครับผมสภาพสวยใช้งานปกติทุกช่องนะครับ ตัวนี้ test เรียบร้อย ของ YAMAHA ct160s นะครับรุ่น ct160s ฟังก์ชันนะครับผมก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ เล่น USB ได้ปกตินะครับผมใช้งานปกติทุกอย่างนะครับผมสภาพยังใหม่อยู่เลยนะฮะ ครับท่านใดที่กำลังหามิกเซอร์ที่มี input เยอะๆนะครับผมมีเข้ามา 1 ตัวนะครับ เป็นสินค้ามือ 2 แต่สภาพดีนะครับผมสภาพสวย นะครับตัวอะแดปเตอร์นะครับผม นี่ตัวอะแดปเตอร์ อ่ะโอเคครับนานาท่านใดหาใช้งานอยู่ก็ทักสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมเบอร์โทร 065 336 4269 นะครับตัว A1 นะครับผมแท่นบนราคาอยู่ที่ 2,900 นะครับ Hot Lock เปิดราคาไว้ที่ 2,600 บาท Power Amp Eurotech XTU 450 นะครับผม 3,200 บาทนะครับผมแท่นล่าง 3,200 แท่นกลาง 2,600 แท่นบน 2,900 บาท ส่วนมิกเซอร์ 2,700 บาทนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลอง test ให้กับพี่ๆนาๆได้รับชมกันนะครับ ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยนะครับ
สาวงามพิจิตรหน้าพิชวนมอง ไอ้หนุ่มวังทองหลงมองสาวเมืองพิจิตร เพียงตาสบตา ยิ่งพาหัวใจให้คลิก อยากบอกรักเธออยากเจอยอดมิตรอยากฝากชีวิตอยากคิดหมายปอง คิวเรื่องเรื่องผ่องดังทองมาเจอ งานวัดแข่งเรือท่าหลวงมันหลวงมาต้อง น้องยืนดูเรือ อยู่เหนือตลิ่งริมคลอง แอบรักชมตรูแอบดูแอบมอง ไอ้หนุ่มคะนองตามชิดติดคลอง
ใช้งานปกตินะครับผม ตัวนี้เช็คเรียบร้อยนะครับ ทั้ง 16 ช่องนะฮะ นานาท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับผม เบอร์โทร 0653364269 ราคาอยู่ที่ 2,700 บาทนะครับผมสำหรับมิกเซอร์ 2,700 บาทนะครับมิกเซอร์ ส่วน power amp นะครับผม power amp A1 นะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,900 บาทนะครับ Hot Lock 2,600 Pro Eurotech 3,200 บาทนะครับ อัปเดตสินค้ามือ 2 สภาพสวยให้กับพี่ๆนะนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม AN Studio N Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า 065 336 4269สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ